แน่เป็นไงผมเปลี่ยนคำสรรพนามนะเพื่อนๆ <laughs> ก็อยู่กับ 240 Z ใช่ไหม เขาเรียกว่า 240 Fairlady Z ถูกปะ
ใช่ครับ
มันก็เป็นรถที่ถ้าใครที่แบบชอบเรโทรเนาะ ก็จะเห็นผ่านๆตามาบ้างว่าแบบมันมีแต่ว่าจริงๆมันก็มีค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะพูดจริง พาเดินดูรอบรถก่อน มันจะ เป็นนิสสันเนาะนิสสัน 240Z เห็นราคาในตลาดคือแบบว่าแพงแพงแพงมาก
ขึ้น
มันขึ้นมานานยังอ่ะพี่หมี
มันขึ้นเรื่อยๆ
มันขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอ
ขึ้นทุกปี
อ่ะสมมติปีที่แล้วเนี่ย ราคาเท่าไหร่ สัก
เอ๊ะผมจำไม่ได้นะน่าจะประมาณ
2 ล้านได้ปะ
ปีที่แล้วได้5 ล้านนะ
ที่แพงสุด5.5 ล้านแล้วถูกสุดอ่ะ
ยังไม่มียังไม่เจอนะถูกสุดเออ
ยังไม่เจอถูกสุด
ถ้า
สุดเลย900,000
คือเห็นมันตั้งแต่ราคา 1.4 ล้าน 1.5 ล้าน จนนี้เราเห็นกันราคา5.5 ล้านแล้วอ่ะ มันรถคลาสสิกมันขึ้นทุกปีราคามันขึ้นมากกว่าพวกอสังหาอีก
แต่ มันก็เหมือนแบบเราลงทุนกับ R34 กับ Supra อะไรอย่างงี้ป่ะ
แมน ถูกต้อง
ขอดูเครื่องหน่อยครับ
แล้ว
คันนี้เป็นเครื่อง
เป็น L28
อุ้ย L28 คือเป็นเครื่อง 2008
6 2008
แล้วทำไมอันนี้เขามีลิ้นสดด้วยพี่
นี่เขาแปลงใส่เป็นหัวฉีด
เป็น อ๋อแปลงอ๋อจริงๆมันจะเป็นตัวครับอ๋อเขาแปลงหัวฉีดแล้ว
กล่อง standalone คาร์บูเรเตอร์ แต่เครื่องมัน L28 มันก็ไม่ได้มันมีอยู่ใน Z รุ่นนี้ด้วยนะแต่ว่ามีน้อยหน่อย เป็น body นี้แหละ
อ๋อ
S30 นี่แหละแต่มีเครื่อง L28 เป็น24
ปกติเป็น 26 เป็น24ก็คือ6สูบเหมือนกัน
มีตั้งแต่เครื่อง L20 2000 24 26 28
อ๋อ24 26 28แต่คันนี้เป็น28คือใหญ่สุดว่างั้นเถอะ
28 28นี่คือพื้นฐานที่จะไปต่อเป็น 3,000 3,100 3,200 อัปเกรด
3,100 3,200อ๋ออัปเกรด
ใช่อัปเกรดเหมือนรถที่เชียงใหม่รถพี่ต่ายเนาะ อันนั้น 3,000
อุ้ยแต่ห้องเครื่องมันพอมันใหญ่อย่างเงี้ยมันสามารถวางได้หมดเลย
จะวาง J ก็ได้ RB ก็ได้
แต่ถ้าวาง J วาง RB มันก็จะเหมือนไม่ตรงยุคไหมใช่ไหม
ก็
คนเล่นรถพวกนี้เขาต้องเล่นตรงยุคไหมหรือแล้วแต่คน
สมัยก่อนมันก็มีนะพวก Z วาง J อะไรเงี้ยแต่ก่อนเขายังไม่ค่อย
อนุรักษ์
เรโทรยังไม่ได้อนุรักษ์
ใช่ป่ะ
เขาก็เลยกลับมาเล่นเครื่อง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ แพงไหมพี่กัน
ก็ประมาณสัก5.5
500,000ได้ไหมพี่
ล้านครับก็น่าจะปล่อยอยู่ ไหวไหมล่ะไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันไม่ใช่รถพี่
<laughs>
พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
คันนี้มันเหมือนแบบเขาทำโป่งทำอะไรมาอย่างงี้ใช่ไหมพี่นะ
ไม่ไหว ควรเป็นน้อง ใช่ครับผม
แล้วทำไมมันต้องเป็นสีสองสีเนี่ยมันเหมือนแบบผมเคยเห็นอยู่นะ
เขาเรียกอะไรนะ แนว
โบโซโซกัว
โบโซ
เออเขาทำ part ทำอะไรมา
พี่โกพี่โก
ขอดูข้างในอ่ะพี่
เอาเลย
นี่มันก็เป็นรถตรงยุคปี70กว่าๆเนาะ
ใช่แล้วไปเยี่ยมผม
ก็อารมณ์เหมือนที่พี่ส้มชอบอะไรอย่างนั้นไหม
อืม
ก็เคยมีคันหนึ่งนะ
พี่ส้มมี
อ๋อพี่ส้มมีคันหนึ่งใช่ไหม
เคยมาซ่อมที่นี่อยู่
อ๋อ
คันตรงลายซ้าย
โอ้ยพวงมาลัยซ้ายด้วยโหถ้าสัปดาห์เรามีพวงมาลัยซ้ายด้วย
ตอนนี้อยู่บ้านมันไปแล้ว
โอ้โห นี่มี RWB ด้วยน่าจะเซ็นเฉยๆ ชุด part ภายในแม่งแบบโคตร70เลยอะ ดูดิ โอ้โห สุดยอด ดัตสัน
เพราะหลังอะโคตรกว้างอะ
โอ้แต่เขาลอง spacer เยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้แอบมุดไปดู
ลองรับกระโปรงไง เลี้ยวยากอยู่นะ
เลี้ยวยากเลยใช่ไหม
แตก
แต่มันจอดแล้วมันสวยอะ่ะ เป็นรถที่มีมูลค่านะครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าใครมีตังค์ซื้อช้อนตอนนี้ได้ก็ซื้อมันแพงกันทั่วโลกไหมแล้วถามมาจริงๆ
รถคลาสสิกแพงราคาขึ้นทั่วโลกหมดเป็นเหมือนกันหมด
อ๋อ ราคาขึ้นทั่วโลกเหมือนกัน
ราคาฝรั่งขึ้นบ้านเราก็ขึ้น
โอเคงั้นแสดงว่าบ้านเราอินจากฝรั่งว่างั้นเถอะ
ราคาโลกขึ้นเราก็ขึ้น มันก็อิงกันทั่วโลกอ่ะเพราะว่า ราคารถคลาสสิกมันอยู่แล้วขึ้นอย่างเดียว
รถมีน้อย มันถือว่าเป็นคลาสสิกหรือเรโทรพี่ถ้าเป็น70อ่ะ จริงๆ เรโทรไหม
มันไม่รู้มันแยกยังไงนะ
เพราะคลาสสิกมันน่าจะ 90ป่ะ
เอาความส่วนตัวผมนะ
เออ
รถคลาสสิกเนี่ยก็คือรถที่เก็บสภาพให้มันเป็นเดิม
อืม
อ๋อแต่ถ้าเป็นรถแต่งอย่างนี้ก็เป็นแบบยังไงอ่ะเขาจะเรียกว่าอะไร
ใช่ เรียกว่าเรโทร
เรโทร
มาคิดที่ของผมคนเดียวนะ
พาดูเครื่องทีนึง
มันเรียกไม่ถูกนะ
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ซ่อมอย่างเดียว
ซ่อมอย่างเดียว ดูครับโอ้ยมีแต่โบโซโซกุด้วยนี่เขาจะปีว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 ี นี่เขาแปลงหมดแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรเท่ หาดูได้ยากมากครับ240นี่ก็อยู่ที่อู่พี่หมี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าสนใจ คันนี้ก็ถ้ามีตังก็ มีโอกาสซื้อไว้อนาคตแม่งสุดจัดแน่นอน